เบลล่าราณีนะคะ ที่ก่อนหน้านี้ก็เรียกว่าเพิ่งจะหายหน้าหายตาจากโซเชียลไปแป๊บหนึ่งค่ะทุกคน เพราะว่าไปปฏิบัติธรรมที่เขาใหญ่ก็ไม่รู้ว่าเจ้าตัวเนี่ยจะอิ่มบุญสุขใจขนาดไหนนะคะ ส่วนอีกหนึ่งประเด็นต้องไปถามกันเลยกับละคร โอ้โห ตอนนี้นะคะ ก็เรียกว่าการกลับมาประกบคู่กับคุณเจมส์จิรายุเนี่ย ก็กระแสดีขายขำถูกใจคนดูสุดๆเลยนะคะ จนหลายคนก็ยกให้คุณเบลล่าเนี่ยเป็นเจ้าแม่เรตติ้งปังไปแล้ว กับเรื่องที่มีชื่อว่า
เจ้าคุณพี่กับอีนางคำดวง
นี่ วิแต่สนุกจริงตลกมากๆเลยนะคะ รวมทั้งตอนนี้น้องเจมส์จิเนี่ยเขาเป็นว่าที่คุณพ่อป้ายแดงแล้วนะจ๊ะหลังภรรยาของเขาค่ะ ตั้งท้องลูกคนแรก มีเตรียมที่จะแบบรับขวัญอะไรหลานบ้างไหมเดี๋ยวไปฟังสัมภาษณ์กันเลยจ้า
ขอบคุณมากเลยค่ะ ก็ดีใจที่ทุกคนชอบค่ะ เพราะว่าตอนที่เราถ่ายเราก็เต็มที่แหละ แล้วก็มันสนุกตั้งแต่เราเริ่มอ่านบทเวิร์กช็อปอะไรอย่างนี้แล้ว แล้วพอยิ่งถ่ายจริงมันยิ่งแบบ มันละครอะไร <laughs> ค่ะก็แบบได้ทำอะไรใหม่ๆเยอะ แล้วก็มันมีอะไรที่เซอร์ไพรส์คนดูเยอะค่ะ คือด้วยความที่คุ้นเคยกันอยู่แล้วก็ยิ่งง่ายเข้าไปใหญ่เลย มันก็เลยยิ่งกล้าที่จะต่างฝ่ายต่างเสนอไอเดียของกันและกันอย่างเงี้ยค่ะ แบบบางทีก็คิดแทนเขาบางทีเขาก็แบบว่าเราลองมาทำอย่างนี้กันไหมมันก็เลยเหมือนได้แบบ explore อะไรใหม่ ๆ ค่ะ ก็คือเป็นคนตลกที่สวยนิดหน่อย <laughs> เราได้ปลดปล่อยไงเราก็คือได้ใช้ตัวละครเป็นข้ออ้างค่ะ <laughs> ชื่นใจค่ะชื่นใจก็ดีใจที่ทุกคนชอบค่ะ ก็ไม่คิดว่าแบบคนจะยังดูละครกันขนาดนี้ค่ะ หลายอย่างอ่ะมารวมกันนะคะมันอาจจะเป็นจังหวะที่เหมือนคนอาจจะเครียดอยู่แล้วพอเป็นละครเราที่ทำให้ทุกคนแบบได้หัวเราะได้ ทุกคนอาจจะนึกถึงแบบเสียงหัวเราะแบบนี้หรือว่ารูทีนแบบนี้ในการที่เอ้ยเดี๋ยว สองทุ่มครึ่งต้องมาเปิดดูละครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอ้ยก็ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณที่ยังแบบดูแล้วก็สนุกกันนะคะต่างคนต่างเติบโตอ่ะต่างก็เหมือนไปรับวิชาอาคมของตัวเองมามั้งอย่างเงี้ยค่ะ ยังไม่ค่อยได้คุยกันหลังจากนั้นสักเท่าไหร่ค่ะ แต่ก็ดีใจอ่ะ เห็นพี่ก้องบ่นอยู่แบบโอ๊ยอย่ามาบอกนะว่าคลอดตอนไหนท้องแพง <laughs> แล้วขวัญเป็นอะไรดียังไม่รู้เหมือนกัน ดีใจมากค่ะ เพราะว่าตอนที่เขาจะขอแต่งอะไรอย่างเงี้ยก็อยู่ใน moment กับเขาเพราะว่าก็ตอนนั้นก็กำลังถ่ายเนี่ยแหละแบบจะขอแต่งแล้วนะ ขอแต่งแล้วนะ นี่มีกำหนดแล้วนะ แล้วนี่ก็บอกว่าทำไมเธอแต่งเธอไม่ดูคิวฉันก่อนเลยฉันไม่ว่างสักวัน <laughs> เธอไม่ถามคิวฉันก่อนเลยอย่างงี้นี่คือเหตุผลที่ไม่ได้ไปร่วมงานสักงานเลยค่ะ เพราะว่าแบบติดแบบติดทุกอันแล้วไปไม่ได้เลยอย่างเงี้ย ค่ะ แต่จนตอนนี้ก็เป็นคุณพ่อแล้วแล้วเบลอะปกติเรียกเจมว่าคุณแม่ไงนี่เบลก็เลยถามเจมว่านี่ต้องเรียกคุณแม่หรือคุณพ่อเจมก็ยังบอกว่าเป็นคุณแม่ต่อไปก็ได้ <laughs> มันชินมาตั้งแต่ปดิวรัดาค่ะ เรียกกันมาตั้งแต่ตอนนั้นใช่พี่เกดให้แล้วก็ถือว่าทั้งวงการให้แล้วค่ะ เรามาจากใช่ใช่เราอยู่วงการเดียวกัน ใช่พี่เกดดีใจด้วย คุณได้เป็นตัวแทนหมู่บ้าน คือช่วงนี้คิวค่อนข้างเคลียร์ง่ายหน่อย เพราะว่าเราจะแบบเหมือนจัดไปซ้ายไปขวาได้หน่อยค่ะ เพราะว่าไม่ได้มีกำหนดแบบถ่ายอะไรที่มันเป็นโปรเจกต์ยาวอย่างเงี้ยก็เลยเคลียร์ได้ค่ะ เลยแบบไปเติมพลังนิดนึงค่ะ ปิดวาจาปิดโทรศัพท์ค่ะ ใช่ไปที่เขาใหญ่ค่ะ ของพระอาจารย์ชยสาโร สงบมากเลยค่ะ เพราะว่าคนไปร่วมประมาณ100 160 170แต่ไม่มีเสียงพูดกันเลยอย่างเงี้ยก็เหมือนได้ยินเสียงข้างในตัวเองเยอะแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองแบบพูดเยอะมากเลยในหัวอะไรอย่างเงี้ยบางวันก็ร้องเพลงทั้งวันมันขึ้นมาเองค่ะ ใช่ คือถ้าเราอยู่ในบรรยากาศอย่างเงี้ยเราก็จะไม่รู้ตัวว่าเออแบบเออเราเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยคือเราทำงานอยู่ในวงการมันต้องแบบไปล้างออกหน่อยอย่างเงี้ยใช่ส่วนตัวของเบลค่ะ เพราะว่าเบลก็รู้สึกว่าเรารับอะไรมาเยอะแล้วอย่างเงี้ยก็ต้องแบบเคลียร์ออกบ้าง ก็ตัดได้นะ เพราะว่าเราเหมือนเตรียมตัวไปอยู่แล้วอะค่ะ แล้วก็บอกเคลียร์งานอะไรไว้อยู่แล้วก็ไม่ได้มีอะไรต้องกังวล ก็ได้เรียนรู้อะไรเยอะค่ะ เรียนรู้เกี่ยวกับตัวเองเนี่ยแหละ คือบางทีเรารู้แต่เรื่องข้างนอกเรื่องคนอื่น แต่ว่าเราไม่รู้แบบภายในข้างในตัวเองเลยอย่างเงี้ยค่ะ ก็ดีนะคะ